ออกไป นี่มันรถฉัน ช่วยด้วย ใครก็ได้หยุดเขาที
แมน แมน แมน
หยุดนะ นายกำลังทำผิดกฎหมาย ปล่อยตัวฉัน นายต้องถูกจับแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเครื่องบินนี้แม่ง
Gorilla.
บอกมาสิไอ้พวก
Gorilla.
เร็ว
Hmm.
ฉันว่าฉันต้องหาอะไรที่แปลกตานะ นี่ละ perfect แล้วไอ้คนไหนที่มันทำร้ายคุณ
Um. Huh?
เอาอีกแล้ว พวก ฉันทำได้ ฉันสร้างหมาน้อยใน Minecraft แต่ไม่ นั่นมันไม่ใช่หมาน้อย เป็นเด็กดีนะ คลิปแอนิเมชันคลิปนี้เป็นของเซตบลิงนะครับ กดติดตาม Element Animation และ เซตบลิง ได้ที่ปุ่มข้างล่างนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามผม Accelerator Gamer League ด้วยนะครับ